สวัสดีครับ ผมออฟนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงหัวข้อในหน้าของ Upsell นะครับ ว่าเราจะมีวิธีสร้างหน้า Upsell ยังไง แล้วก็มีวิธีการเนี่ยลิงก์ไปหน้า Upsell ยังไงครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอเคครับ ผมไปที่เพิ่ม Funnel นะครับ จริงๆ วิธีนี้ค่อนข้างง่ายมากเลยครับผมจะยกตัวอย่างเป็นขายสินค้า e-commerce นะครับ ตั้งชื่อนะครับว่าเป็น e-commerce นะครับ M E R S E โอเค กดสร้างใหม่ครับ e-commerce ศูนย์หนึ่ง แล้วกันนะครับ โอเค อ่า จริงๆ หน้า Upsell มันสร้างมาด้วยการ gen จาก Funnel อยู่แล้วนะครับผมก็จะมี สี่ step ด้วยกันนะครับ Sale Page Order Upsell Order Confirmation อ่า เสร็จแล้ว ทีเนี้ยขั้นตอนการลิงก์ไปในส่วนต่างๆทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม ก่อนอื่นผมขอใช้ตัว template นะครับในการ เล่าเรื่องนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอไปเลือกตัว sale page ก่อนใช้เป็นตัวนี้นะครับ เลือก template นะครับอ่าโอเค แล้วก็ไปที่ order นะฮะ order ผมก็จะเลือกเป็น ใช้เป็นตัวนี้แล้วกันครับ โอเค แล้วก็ไปที่ในส่วนของ Upsell อ่าซึ่งเป็นหัวใจสำคัญ กดตกลงนะครับ แล้วก็ order formation นะครับ ตรงนี้ให้ใช้เป็น template นี้แล้วกัน อ่าโอเค ทีนี้ในส่วนของหน้า sale page นะครับผม ผมจะไปที่แก้ไขหน้าก่อนนะครับ อ่าจริงๆ หัวข้อตัวนี้มันก็จะ เข้าไปที่หน้าของ Order แล้วไปที่ Upsell ถูกไหมครับ เช่น ผมจะมาอาจผมอาจจะมาปรับ Setting ปุ่มนะฮะตรงนี้นะครับ อ่าให้เรากดปุ๊บมันจะขึ้นที่ฟันกดหรือกดที่เฟืองก็ได้ครับ ให้กดไปที่เชื่อมไปที่หน้าต่อไปนะครับ กดใช้งาน อ่าแล้วเดี๋ยวเราลอง บันทึกนะฮะเดี๋ยว preview กันดู โอเคผมขอ preview ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวกดทีหนึ่งปุ๊บ อ่า มันก็จะวิ่งมาที่หน้า order ถูกไหมครับ เสร็จแล้วนะฮะ หน้า order form ตรงเนี้ยเราก็ต้องมาเซตเพื่อไปที่หน้าของ อ่า Upsell นะครับ กดแก้ไขนะฮะ โอเคนี้อันนี้อันนี้เป็นหน้า sale page นะครับ อันนี้เป็นหน้าของตัว order form นะฮะอ่าโอเค กดตรงนี้ครับ step อย่าลืมนะฮะกดเชื่อมต่อไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ แค่นี้เองนะฮะ ใช้งาน โอเค กดบันทึก แล้วเดี๋ยวเราไปลอง preview กันดูนะครับ ตรงนี้ กรอกข้อมูลต่างๆลงไปนะฮะ อ่า มันก็จะวิ่งมาที่หน้า Upsell แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้หน้า Upsell เนี้ยเราจะต้องทำในส่วนไหนบ้างนะครับ ให้เราไปที่หน้า Upsell นะครับ อ่า อย่าลืมนะครับ เราต้องมาที่หน้าต่าง Upsell แล้วก็มาที่ตั้งค่า Upsell ด้วยห้ามลืมเด็ดขาดนะครับ ตรงนี้เราตั้งชื่อได้นะครับ ราคา Upsell สมมุติว่าผมขายเอ่อเป็นหมอนแล้วผมอยากจะ Upsell เป็น หมอนข้างนะครับ ก็ใส่ราคาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ตรงนี้มัน default มันปรับหมดแล้ว ไม่ต้องไปทำอะไรมันครับ ต้องการส่งอีเมลต้อนรับไหมก็ไม่ก็กดบันทึกทีหนึ่งโอเคครับ กดต่อไปเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปลอง อดูหน้า Upsell นิดนึงนะครับ ผมขอปิดหน่อย ไปที่หน้า Upsell ไปแก้ไข ที่สำคัญตรงนี้ครับ เราอย่ามาเราต้องอย่าลืมมา setting ในหน้า Upsell นะครับ โดยที่ตรงนี้ ให้เรานะครับเซตนะครับว่ายอมรับ โอ ที พี ครับจริงๆมันมันก็เซตให้อยู่แล้วแหละ แต่ว่าเผื่อในกรณีที่ ยังไม่ได้มาดูนะฮะ ตรงนี้ก็โอเคแล้วครับ เรียบร้อยโอเค กดบันทึก เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเค เรา Upsell Product นะครับ อยู่ใน step ที่สอง กดปุ๊บ อ่า มันจะวิ่งมาที่หน้าของตัวนี้เลยครับ Order Formation นะฮะ อันนี้เป็นหน้าจบการขายนะครับ แล้วถ้าเราสั่งของเนี่ย มันจะขึ้นราคาอะไรตรงเนี้ย โอเค โอเคครับ ก็เป็นการตั้ง step ในหน้า Upsell นะครับผม โอเคครับ วันนี้ผมออฟต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ